สวัสดีครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมช่อง YouTube รองบารมีหลวงปู่ทิมครับนะวันนี้ก็จะมีสาระดีๆนะครับนะมาให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับนะวันนี้ก็ได้เช่ามานะครับนะปิดมาหนึ่งหนึ่งกล่องนะครับนะขอปิดชื่อนะคือวันนี้ได้มาสดๆร้อนๆเลยเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เองนะครับนี่นี่นะเพิ่งสดส่งมาเลยนะครับนะก็ก็บอกแล้วว่าเช่ามานะครับนะแบ่งปันมาจากพี่ๆเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านที่แบ่งมานะครับวันนี้ก็ปิดมาเจ้าเดียวนะครับนะแต่เจ้าเดียวหนักหน่อยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรนะครับนะก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตามนี้ครับนี่นะครับนี่ก็คือช่อง YouTube ผมนะครับนะฝากกดติดตามกดคำว่าทั้งหมดแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับนะพี่ๆเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่เข้ามากดติดตามวันนี้นะครับนะวันนี้ก็คือวันที่หนึ่งเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับนะพี่ๆท่านใดที่อยากกดติดตามนะครับนะอ่านี่นี่เดี๋ยวผมจะแจกให้ให้สองรางวัล สำหรับคนที่กดติดตามนะครับนะทายเลขสามตัวบนวันนี้ยังทันนะยังมีเวลาให้ทันนะครับนะปิดรับตอนสามโมงครึ่งนะครับนะปิดรับตอนสามโมงครึ่งนะครับนะสามโมงนะครับนะปิดรับสามโมงพูดผิดสามโมงพอนะครับนะพี่พี่ท่านใดอยากทายเลขนะครับนะกดติดตามตรงนี้กดติดตามกดคำว่าทั้งหมดแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับนะให้ทายเลขสามตัวบนนะครับนะรัฐบาลนะครับนะก็ให้ทายเลขสามตัวบนนะครับนะคนละหนึ่งสิทธิ์พอนะครับนะผมจะแจกให้สองรางวัลสำหรับคนที่ทายถูกนะครับนะอ่ะช่องทางที่สองนะครับนะพี่ท่านใดอยากจะเข้ามาแฟนเพจผมนะครับนะนี่คือแฟนเพจผม ช่องแฟนเพจผมก็คือช่อง เพจผมนะครับนะคือรองบารมีปู่ทิม เอฟ ซี พี่ๆท่านใดจะเข้านะครับนะฝากกดติดตามด้วยนะครับนะฝากกดติดตามด้วยผมมีกิจกรรมแจกเยอะมากลองพิมพ์ใน Google ได้เลยพิมพ์ใน Google หรือ Google Map นะครับนะพิมพ์คำว่ารองบารมีปู่ทิม เอฟ ซี นะครับนะพี่ๆท่านใดอยากจะ ดูวัตถุมงคลนะครับนะก่อนจะเช่าหานะครับนะเรียนรู้กับผมได้ศึกษาเรียนรู้วัตถุมงคลหลวงพ่อกวยนะครับย้อนยุค หลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโฆสิตารามนะครับนะลองเข้าไปดูนะครับนะอ่ะช่องทางที่สามนะครับนะนี่คือทางนี้พี่ๆท่านใดอยากจะเช่าวัตถุมงคลกับผมนะนี่ตามนี้เลยนี่นะครับนะใบทำธุรกรรมของผมใบนี้ถ้าผมไม่ ส่งให้ใบนี้นะครับนะพี่ๆเพื่อนไม่ต้องโอนตังนะครับนะปีใดใบนี้ใบเดียว อ่ะแล้วก็จะทำให้คลิปนี้คลิปต่อนะครับนะสำหรับคนที่อยากจะได้บูชานะครับปีหกหนึ่งนะครับนะหกหนึ่งก็มีนี่ครับหกหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับนะนี่คือหกหนึ่ง เห็นไหมครับ หกหนึ่ง นะครับนะ หกสองก็มีนะครับนะหกสองก็มี นะครับหกสองนะครับนะนี่ อ่าหกสามก็มีนะครับนะหกสามก็มี นะครับนะหกสามหกสี่ก็มีนะครับนะหกสี่ก็มีนะครับนะพี่พี่ท่านใดสนใจรายการไหนก็ทักมาทาง นี้ได้เลยเบอร์โทรผมศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า ห้า สี่ เจ็ดนะครับนะแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ผม L O N G สอง ห้า สอง เจ็ด สี่ เก้า คิว บาร์โค้ดก็มี Facebook ผมชื่อรองบารมีปู่ทิมนะครับนะชื่อตามนี้เลยนะครับนะอ่ะเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างมาดูกันครับบอกแล้วนะครับนะในปีหกห้านะครับนะ ซื้อมาขายคล่องนะครับนะวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยพี่ๆท่านใดกำลังศึกษาอยู่ลองดูนะครับนะผมบอกเลยว่าผมชี้แนะได้ปีหกห้าเนี่ยครับนะให้เช่าอะไร หลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโฆสิตารามนะครับนะผมบอกให้เลยว่าไม่ใช่ว่าผมเชียร์หลายๆคนหลายๆหลายๆพี่หลายๆคนที่อยู่จังหวัดจังหวัดต่างๆนานาที่ถือบารมีหลวงพ่อเยอะมากนะครับนะผมแค่อยากแนะนำ สิ่งดีให้กับสมาชิกที่กดติดตามช่อง YouTube ผมแล้วก็แฟนเพจผมรองบารมีปู่ทิม เอฟ ซี นะครับนะส่วนตัวผมเองผมศรัทธาหลวงพ่ออยู่แล้วนะครับนะเพราะว่าตอนนี้ผมถือว่าเดินสายเต็มตัวนะครับนะก็จัดงานประกวดด้วยนะครับนะไปงานจัดประกวดด้วยที่โต๊ะนะครับนั่งหนึ่งโต๊ะก็จะเป็นเอ่อวันที่เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวผมขอดูใบก่อนนะ วันที่เท่าไหร่เอ่ยนะครับนะอ่ะวันที่ วันที่ห้าที่หกเมืองกาญนะครับนะผมก็จะไปส่งให้ใบนี้เลยนี่คือใบรายการย้อนยุคของหลวงพ่อนะครับนะก็เป็นบางรายการนะครับที่เราเราไม่ได้ส่งก็มีหลายรายการนะครับนะก็บางรายการที่เราคิดว่าเราส่งได้ก็ส่งได้เลยนะครับนะพี่ท่านใดอยากไปส่งนะครับนะที่เมืองกาญนะครับนะผมจะให้ดูนะครับนะก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับนะแป๊บนึงนะ จุตกอ่าโอเคนะครับนะนี่ก็คือใบอะไรที่ผมเช่ามาแล้วเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับนะเรามาดูกันอ่ะเรามาดูกันครับไป ขอมีดก่อน ร้อนจริงๆวันนี้ครับนี่ร้อนนี่ร้อนจริงวันนี้ร้อนกลางวันร้อนมากเลยนะครับนะร้อนมากเลยแป๊บนึงนะผมขอหามีดก่อน แป๊บนึงนะครับนะเอาแบบสดๆเลยพี่ไม่มีปิดบังกันนะครับนะเช่าอะไรมาบ้างก็เปิดกันตรงๆเลยนะครับนะ นะครับที่ตรงนี้เลย แป๊บหนึ่งนะครับไปรษณีย์เพิ่งมาส่งเองนะครับนะไปรษณีย์เพิ่งมาส่งเองนะครับนะ ให้เห็นหน่อยให้เห็นหน่อย นะครับนะพี่ๆเพื่อนๆได้เชื่อใจได้นะครับนะเช่าจริงนะครับนะผมบอกเลยวัตถุมงคลหลวงพ่อนะครับนะ มีอนาคตแน่นอนนะครับนะย้อนยุคนะครับนะแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ามีดแกะหน่อยนะครับนะที่เขาพันมันหนามากเลย อุ้ย อ่ะแป๊บหนึ่งนะครับ อ้าวแกะแล้ว อ้าวแกะแล้วนะครับนะนี่เดี๋ยวเรามาดูกันข้างหน้าผมขอแกะชื่อพี่เขาก่อน อ่ะพี่ๆเพื่อนจะได้เห็นพี่ๆเพื่อนจะได้เห็นชัดนะครับนะขอแกะที่อยู่ผมก่อน นะอ่ามาโอเคไปดูด้านหน้ากัน ไปดูด้านหน้ากันครับ นี่นะครับนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยด้านหน้าที่ผมเอาชื่อผมออกแล้วนะครับนะเป็นอะไรเอ่ยนะครับมา อ้าวได้มาแบบสวยๆเลยนะครับนะอ้าว นี่นะครับนะโอ้นะครับนะ กี่แพ็คเอ่ยนะครับนะนับไปก่อนนะ หนึ่งสี่หนึ่งสองสามสี่นะครับนะสี่แพ็คละ สี่แพ็คแล้วนะครับนะห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามแพ็คนะครับนะอ่าเป็นเต็มองค์สิบสามแพ็คนะครับนะผมบอกแล้วไงว่าไม่เช่าตอนนี้จะเช่าตอนไหนครับนะวัตถุมงคลหลวงพ่อนะครับนะอ่ะผมขอดึงออกมานิดนึงนี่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  นี่นะครับนะ นี่นะครับนะสิบสามแพ็คนะครับนะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบใบนะครับนะตอนนี้ได้มานะครับนะก็แบ่งกับพี่ๆเพื่อนสมาชิกมานะครับนะเคี่ยวไม่เคี่ยวมีหมดนะครับนะนี่นะครับนะผมบอกแล้วว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อเช่าไปเถอะครับนะยังไงก็มานะครับนะส่วนตัวผมนะยังไงก็มานี่ครับเขี้ยวผมขอดูเขี้ยวก่อนนะครับนะ ครับหนึ่งนะอ่านิยมด้วยอ่าโอเคนะครับนะนี่นะครับนะเห็นนะครับเต็มองค์แล้วรุ่นนี้นะพี่เพื่อนมาฟังประวัติผมที่ผมบอกให้นะครับนะมีลุงคนหนึ่งนะครับนะอยู่จังหวัดจังหวัดหนึ่งนะครับนะลูกเขยเขาอะเช่าบูชาไปก็คือรูปนี้เลย รูปนี้เลยแพ็คนี้เลยนะครับแพ็คนี้เลยนะครับนะตอนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามต้นๆนะครับนะพี่คนนี้ก็ศรัทธาบารมีหลวงพ่อนะครับนะแล้วก็ ประสบการณ์เล่าจริงมากับผมเลยนะครับนะเล่าจริงมากับผมเลยผมเนี่ยคนทำ YouTube ให้กับพี่เขาไว้นะครับนะก็พี่เขาบอกเลยว่าเขาเช่ามาปุ๊บเขาก็เลยส่งไปให้ที่พ่อตาเขานะครับนะแล้วพ่อตาวันนั้นนะเขาทำบ้าน นะครับนะทำบ้านหลังคาพไลเนี่ยครับนะหลังคาพไลเลยนะครับแล้วก็ตก ตกลงมาจากพไลอะพี่คิดดูอะที่ทำพไลบ้านอะตกลงมาแล้วมีโต๊ะหินอ่อนอะพี่คิดดูโต๊ะสี่มุมอะ หัวเนี่ยกระแทกลงมาที่โต๊ะพี่เชื่อไหมเขาใส่รูปนี้บันเดียว ประสบการณ์เลยนะประสบการณ์เลยนะนี่คือเรื่องจริงเลย ตกลงมานะครับนะแล้วมีคนเลือกเขา ลุง ลุง เป็นอะไรหรือเปล่า ลุงบอกว่าไม่เป็นอะไรเขาบอกเหมือนมีพระองค์หนึ่งที่มายืนรอเขาอยู่ เขาบอกว่าแล้วลุงลุงก็เลยมาดูภาพที่คออันนี้คือภาพที่คอนะพูดแล้วขนลุกเลยพี่อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงนะครับนะคือผมได้ถามมาแล้วนะครับนะลุงก็บอกว่ามีพระองค์หนึ่งมายืนรอนะครับนะเขาก็เรียกคนที่เรียกชื่อเขาก็เรียกลุงเนื้อลุงจะสลบไปนะครับนะบารมีหลวงพ่อจริงๆนะครับนะศักดิ์สิทธิ์จริงๆอันนี้ผมรู้พูดแล้วขนลุกจริงเรื่องจริงนะครับนะคือเรื่องจริงนะครับนะก็ฝากไปด้วยนะครับนะพี่ๆท่านใดที่อยากจะเช่าบูชานะครับนะหลวงพ่อกวยนะครับนะบารมีหลวงพ่อดีมากเรื่องแคล้วคลาดผมบอกเลยแล้วก็เรื่องค้าขายดีมากเลยนะครับนะบุญบารมีหลวงพ่อดีจริงๆนะครับนะทำให้ลูกศิษย์มุยาลูกศิษย์เยอะมากตอนนี้เยอะจริงๆเยอะมากๆนะครับนะพี่ๆท่านใดสนใจนะครับนะวันนี้ นะครับนะเวลาสองทุ่ม เรามีนัดกัน ผมจะไลฟ์สดประมูลพระนะครับนะช่องทางเพจผมรองบารมีปู่ทิมนะครับนะฝากพี่ๆเพื่อนๆเลยครับนะวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับนะพี่ๆเพื่อนๆที่ส่งมาแบ่งบูชาบูชากันนะครับนะผมก็เก็บไปเยอะมากนะครับนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปนี้ด้วยอ่ะให้ดูก่อนลืมไปเลยลืมไปเลยลืมไปเลยนะครับนะนี่นี่นี่ผมจะทำคลิปนี้ให้นะครับนะนี่ครับตะวันเพิ่งได้มาประมาณร้อยร้อยฝาบานนะครับนะตะวันตะวันได้มาร้อยฝาบานนะครับนะแล้วก็ยันคู่ด้วยเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับนะเดี๋ยวทำคลิปให้วันนี้เหมือนกันนะครับนะก็มีพิเศษพิเศษด้วยนะครับนะผมให้ดูก่อนคร่าวๆนะครับนะนี่ครับนี่นี่นี่ เดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆนะให้ดูคร่าวๆก่อนเดี๋ยวผมให้ฝากติดตามด้วยนะครับนะก็ขอบคุณมากนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับนะที่กดติดตามช่อง YouTube ผมตอนนี้คนดูก็เข้ามาเป็นสมาชิกด้วยกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันกดติดตามอยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน กว่าคนละขอบคุณมากนะครับนะที่ไม่เคยห่างน้องไปนะครับนะแต่วันนี้ผมจะบอกให้ยังมีเวลาอยู่นะครับนะให้แจกบานนี้เลยนี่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 สำหรับคนที่กดติดตามเพจผมด้วยนะกดติดตามเพจด้วยรองบารมีปู่ทิม เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะแจกนี่ให้นะครับนะท่านใดที่อยากได้นะครับนะหลวงพ่อกวยนะครับนะชุตินทโรวัดโฆสิตารามนะครับนะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับนะวันนี้ผมรองบารมีปู่ทิมต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับนะขอบคุณมากนะครับ